ฉันกับเธอไม่เคยรู้จักกันมาก่อน พูดแบบนี้ไม่เหมาะ
คือ ตัวผมเองไม่ได้มีเจตนาที่จะหยาบคายนะครับแต่ว่าผมพูดจากใจของผมจริงๆ เรื่องราวของผมเนี่ยมันพิสดารเกินไปกว่าที่จะอธิบายให้ใครเข้าใจได้ แต่ว่า ถ้าผมมีโอกาสได้พบคุณอีกครั้งหนึ่ง ผมจะอธิบายให้คุณเข้าใจ
แม่สายหยุดมานู่นแล้ว ฉันว่าเธอหลบไปก่อนเถอะ
เอ๊ะ เมื่อกี้คับคล้ายคับคลาว่าคุณพี่คุยอยู่กับใครคะ
ไม่มีนี่จ๊ะ
เอ๊ะหรือว่าดิฉันจะตาฝาดไป
พี่ว่าเย็นมากแล้วนะพี่จะกลับแล้วล่ะ
ค่ะ แหม คุณพี่เชื้อนี่อายุยืนจริงๆเลยนะคะแค่คิดถึงก็มาพอดีเลยสงสัยว่าจะมารับคุณพี่กลับบ้าน
สวัสดีจ้ะ
แหม
กาเกต
วันนี้คุณพี่แต่งชุดฝรั่งได้
ขับรถฝรั่งก็ต้องแต่งชุดฝรั่งสิจ๊ะจะได้เข้ากัน กาเกตจ๊ะ มาที่นี่ทำไมไม่บอกพี่ล่ะพี่จะได้มาส่งแล้วก็จะได้มาคุยด้วยคน
ดิฉันอยากอยู่คุยกับแม่สายหยุดตามประสาผู้หญิงด้วยกันมากกว่านี่คะ
แหมทำยังกับพี่เป็นคนอื่นอย่างนั้นนั่นแหละ กาเกตจ๊ะ ยิ่งนานวันเนี่ยนะพี่ยิ่งไม่เข้าใจเธอมากขึ้นทุกวันเลยรู้ไหม ความจริงเราน่าจะแต่งงานกันได้ตั้งนานแล้วนะ ถ้าน้องไม่มัวแต่ ที่จะบ่ายเบี่ยง ไปกลับกันเถอะจ้ะพี่อยากจะพาเธอแวะไปทานอาหารจีนที่เหลาก่อนกลับบ้าน
คงไม่ได้หรอกค่ะ ดิฉันบอกทางบ้านเอาไว้ว่าจะกลับก่อนค่ำ
จ้ะกลับก็กลับ เกรงใจไม่สายหยุดเขายืนส่งอยู่นานละ พี่ไปก่อนนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวว่างๆจะมาใหม่
ค่ะใช้ได้ทุกเวลาเลยนะคะ
จ้ะ ไป
ฉันสั่งแล้วใช่ไหม ว่าให้ติดตามความเคลื่อนไหวทุกระยะ ไม่เห็นทำอะไรได้เลย จ้างมาเสียเงินเปล่าๆ
ก็ผมกำลังตามอยู่ตอนนี้คุณไตร
พวกแกเหมือนกันหมด นั่งเขียนรายงานเอา คือก็ฉันเป็นหมู ถึงจะมาปันจ้างเป็นรายวันเหรอ พอกันที
ถ้าคุณคิดว่าผมทำงานไม่ดีนะ คุณไปหาคนอื่นมาทำแทนได้เลย ผมลาออก
ไปเลย ไม่ต้องมาลาออก ฉันไล่แกออก
โอเค จะได้ไม่ต้องมีอะไรที่จะมาพูดกันอีก ตั้งแต่ผมทำงานเป็นนักสืบ รับเรื่องผัวมีเมียน้อยมาเนี่ย ผมเห็นใจนายจ้างของผมทุกคนเลย แต่ว่าสำหรับรายของคุณนี่นะ ผมกลับเห็นใจคุณไกลมากกว่า ที่มีคู่หมั้นอย่างคุณ
ป้า ไปเลยนะ แกออกไปจากห้องนี้เดี๋ยวนี้ ไป
เจอนายจ้างประสาทอย่างนี้นะบอกตามตรงอ้วกรับไม่ไหวเหมือนกันเว้ย นี่ เรื่องกลับไปบอกนายเลย บอกว่าอ้วลาออก ขอสงบสติอารมณ์สักพัก หายเซ็งเมื่อไหร่แล้วอ้วจะกลับไปทำงาน
โหพี่ แล้วที่ผมอุตส่าห์ไปค้นมาเนี่ย ไม่เหนื่อยเปล่าเหรอพี่
คนอะไร ประวัติดร.พยม
ใช่
เหนื่อยไกล สนใจอะไรนักหนากับประวัตินักวิทยาศาสตร์ชาวฟิสิกส์คนนี้มัน จะทำอะไรผมวะ จะว่าบ้ามันก็ไม่ใช่
โอ้โหวันนี้มันอบอ้าวนะครับ
ร้อนนะ
ครับ มัน เมฆฟ้ามันพยับไปเยอะเลยนะครับ
บางชูแถวนี้มันมีอะไรกินหรือเปล่าเนี่ยฮะ
มีครับจะเดินไปไกลเหมือนกันครับเนี่ยออกประตูไปเนี่ยนะครับเลี้ยวขวาไปสัก17 ก้าวครับแล้วไปเลี้ยวซ้ายอีก15 ก้าวถึงเลยร้านค้ามีเยอะแยะเลยครับ ถ้ายังไงอยากทานอะไรผมไปซื้อให้ก็ได้นะครับ
แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเองดีกว่าผมอยากเดินเล่นด้วยเหมือนกัน
อ๋อครับใช่ครับใช่ เฮ้ย เฮ้ยมานี่ดิมานี่ดิไปไหนมานี่ดิไปไหน มานี่ก่อนมานี่ก่อน อะไรจำพวดจำพวดจำพวดจำไปนะ
สวัสดีครับบัง
เอ้ยหวัดดี
โอ้โทษที
อะไรกันเนี่ยเกะกะไปหมดเลยฮะ
ผมมาจากบริษัททำความสะอาดครับ
มาทำความสะอาดเหรอ
ครับ
เฮ้ยที่นี่เขามีคนทำอยู่แล้วไม่ต้องหรอก
อ้าวก็พวก
ทำอะไรกันอีกอะ
ชายคาหลังคาแล้วก็หน้าต่างข้างนอกไงบัง
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน คุณท่านส่งมาเหรอ
คุณท่านใช่ใช่คุณท่านส่งมางั้นเดี๋ยวผมเอาของเข้าไปทำดูดีกว่านะเดี๋ยวเสียเวลา
ไป เฮ้ยเดี๋ยวนี่
อะไรอีกฮะ
ถ้าขึ้นไปทำห้องริมเนี่ยนะระวังหน่อยนะอย่าส่งเสียงรบกวนนะเพราะว่าหลานชายคุณท่านน่ะพักอาศัยอยู่เขากำลังฝึกนั่งสมาธิ
นั่งสมาธิ งั้นเดี๋ยวผมไปเลยแล้วกันนะ